สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาร์มจากช่อง Easy Stock ที เอช นะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ กับรายการหุ้นนี้มีอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ อ่า บริษัท โรงพยาบาลราชธานีนะครับ หรือหุ้น RJH นะครับ ก็เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ให้บริการทางการแพทย์ ครอบคลุมหลากหลายประเภทนะครับ ทั้งเรื่องสุขภาพ การฟื้นฟู แล้วก็ บริการป้องกันทางการแพทย์ อันนี้ก็ รวมทั้ง ศัลยกรรม แล้วก็กุมารเวช สูติศาสตร์ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ อุบัติเหตุฉุกเฉิน เกี่ยวกับกระดูก หรือว่าการฟอกเลือด ตรวจเด็ก ตรวจสุขภาพ หรือว่าทันตกรรมก็คือรักษาฟันเนาะ หรือว่า รังสีวิทยา พวกฉายแสงอะไรเงี้ยครับ ก็ ครอบคลุมโรงพยาบาลนี้สามารถ อรองรับผู้ป่วยได้ทุกรูปแบบนะครับ ก็มีเตียงประมาณ สามร้อยห้าสิบสาม เตียงนะครับ จากข้อมูล ถ้าจะเข้ามาดูในเว็บไซต์เนี่ย จะเห็นได้ว่าเขามีบริการทางการแพทย์อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเขียนไว้เลยนะครับว่า มี อุบัติเหตุฉุกเฉิน ผู้ป่วยดูแลผู้ป่วยฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นคนแก่หรือเด็กนะครับ แล้วก็โรคหัวใจ ผ่าตัดผ่านกล้อง แล้วก็ศัลยกรรมด้วยนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับข้อกระดูกเนาะ แล้วก็มี เอ็กซเรย์ รังสีวินิจฉัย ง่ายๆก็คือครอบคลุมนะครับ มีทั้งห้องปฏิบัติการด้วย แล้วก็มีคลินิกทางการแพทย์ ก็เกี่ยวกับโรคเลือดต่างๆนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นรักษาไต หรือว่าผิวหนัง แล้วก็ภูมิแพ้ภูมิคุ้มกัน ก็ครอบคลุมนะครับ เกี่ยวกับเฉพาะทางก็คือระบบทางเดินอาหารตับอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเป็นกุมารเวชก็คือเด็กนะ คลอดลูกเอยฝากครรภ์เอยแล้วก็ เกี่ยวกับรักษาผู้หญิงเนาะ สูตินรีเวช ต่างๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนพวก ต่อมไร้ท่อเนาะ หูคอจมูกปาก ผมคิดว่างั้นนะ แล้วก็เกี่ยวกับมารดา แล้วก็ทารก อันนี้ก็หูคอจมูกปากที่ผมบอก แล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพจิตก็เขาก็รองรับนะครับ ถ้าดูแล้วก็จะเห็นได้ว่า โรงพยาบาลราชธานีเนี่ย เป็นโรงพยาบาลในจังหวัดอยุธยานะครับ ที่รักษา ได้ครอบคลุม ทุกรูปแบบ เท่าที่ผม ศึกษาหาข้อมูลมาเนี่ย เขาได้มีการทำการซื้อที่ดินด้วยนะครับ ในจังหวัด เดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลแป๊บนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นจังหวัด ชลบุรีนะครับ เขามีการรายงานการได้มาซึ่งทรัพย์สินนะครับ เพราะว่าผมมีการ ถือหุ้นของตัวนี้อยู่นะครับ แล้ว ผมได้ใบในการ แจ้งการได้มาซึ่งทรัพย์สินนะครับ แล้วก็มีการไปลงทุน ใน บริษัท อาร์ เอ็น เค ด้วยนะครับ หกล้านหุ้นนะครับ อาร์ เอ็น เค นี้ก็เป็นการจัดตั้งขึ้นมาเพื่อลงทุนโรงพยาบาลชื่อว่าโรงพยาบาลราชธานีหนองแคนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่ในอำเภอหนองแคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่เหมือนเขาเพิ่ง ไปลงทุนมาใหม่นะครับ เขาก็ มีการรายงาน ให้ตลาดหลักทรัพย์รับทราบนะครับ ผม เห็นนะครับว่าเขามีการนำเงินที่ได้จากกำไรสุทธิเนี่ย เหมือนไปขยายตัวธุรกิจนะครับ แล้วก็ มีการซื้อหุ้นคืนบ้างนะครับ ที่ ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัว งบการเงินนะครับของ บริษัท RJH เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงบการเงินของบริษัท RJH นะครับ Market Cap ของ โรงพยาบาลนี้นะกันนะครับ จะอยู่ระดับพันล้านนะครับ เป็นโรงพยาบาลที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ Market Cap ไม่ไม่ได้กว้างมาก ส่วนหนี้สินเนี่ย ผมมองว่าหนี้สินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ น้อยนะครับ ไม่ได้มีหนี้เยอะ สัดส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าดูยังไงนะ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ รายได้เนี่ยของเขาเนี่ยถ้าเราดูนะในช่องนี้เนาะ จะเห็นได้ว่ารายได้ของเขาเนี่ยเติบโต ต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะช่วงปี หกสี่ ช่วงปีนี้นะครับ เป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลราชธานีเนี่ยก็ได้รับผลประโยชน์จาก โควิด โดยการ น่าจะจองรับจองวัคซีนด้วยนะครับโมเดอร์นา นะครับ ที่ทุกคนต้องการกันนะครับ ก็ทำให้กำไรของตัวโรงพยาบาลเนี่ย เติบโตแล้วก็ดีมาก แล้วก็ จุดแข็งของเขาเนี่ย ผมจะพูดให้ฟังนะครับ ก็คือเขาเติบโตสูงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ก็คือเติบโตมา ห้า ปีแล้วนะครับ เติบโตตลอดนะครับ แล้วก็กำไรเนี่ย Q on Q เนี่ยก็เติบโตตลอด ก็คือ เทียบ คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง ของปี หกสี่ ของปีนี้เนี่ยเทียบกันก็กำไรมากกว่าเดิม ปี หกสี่ เทียบ ปี หกสาม ก็ Q on Q ก็มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็หนี้สินก็น้อย แล้วก็ ค่าใช้จ่ายในการบริหารก็ ดีขึ้นนะครับ น้อยลงตลอด แล้วก็วงจรเงินสดเนี่ย ก็น้อยกว่า หกสิบ วัน อันนี้ก็คือเขาสามารถ มีเงินสดได้เร็ว ภายใน สองเดือนเนาะเขาจะมีเงินสดหมุนเข้ามาหมุนเวียนในบริษัทหรือในโรงพยาบาลนั่นเอง ก็ ถ้าดูเนี่ย เขาจะไม่มีรายได้จากการ ขาดทุนจากกิจกรรมอื่น ก็คือธุรกิจเมนหลักของเขาเนี่ยคือเป็นโรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ไปลงทุน ในตัวของ ธุรกิจอื่นๆนะครับ ไม่ได้ holding หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าจะเห็นช่องนี้ก็คือกำไรสุทธิเนี่ย รายได้เนี่ย สามพัน ล้าน กำไรสุทธิพันล้านเลยนะครับ ถือว่ากำไรสุทธิสูง มันก็จะส่งผลต่อกำไรต่อหุ้นด้วยนะครับ ทำให้กำไรต่อหุ้นเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดสาม กว่าๆนะครับ ซึ่งทำให้การลงทุนเนี่ย โอ้โห ถ้าผมดูเนี่ย ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ สำหรับโรงพยาบาลนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่สนใจก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไม่ใช่ โอ้ เห็นบอกใครคุ้มก็ไปลงเลยไปลงเลย แต่ว่า ปัจจัยความเสี่ยงเนี่ยของหุ้นโรงพยาบาลเนี่ย ก็มีนะครับ เพราะว่าพอสถานการณ์กลับไปเป็นปกติแล้วเนี่ยกำไรของบริษัทหรือโรงพยาบาลเนี่ยจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องไปคิดวิเคราะห์ความเสี่ยงดูนะครับ ส่วน ตรงนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยเกณฑ์เกณฑ์การเลือกหุ้นของผมเนี่ย ผมจะดูนะครับ กำไรอ่า อาร์ โอ อี กำไรสุทธิเนี่ย มันจะ relate กันกับ อาร์ โอ อี ด้วยนะครับ ก็คือ อ่าตัว อาร์ โอ อี เนี่ย วิธีวิธีการดูดูยังไงครับ ผมจะใช้เกณฑ์นะครับ ถ้า อาร์ โอ อี มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับ ถ้า ถ้าตัวไหนมากกว่า สิบห้า ผมก็จะถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ โดยที่ อาร์ โอ อี เนี่ย ก็คือ มันจะเทียบกับกำไรกับตัวผู้ถือหุ้นเนาะจำนวนผู้ถือหุ้น ว่ากำไรเนี่ย มากหรือน้อยนะครับ ถ้าอันนี้ก็ดูจาก ประวัติเนาะถึงปี หกห้า คิว หนึ่ง เนี่ย ถือว่าผ่านเกณฑ์ของผม มาตลอด แล้วก็ อัตรากำไรสุทธิ ผมจะตั้งเกณฑ์ไว้ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ซึ่งบริษัทไหน เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยผมก็จะให้ผ่าน แต่ว่าถ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะให้ ให้ดีมาก คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าดีแล้ว ถ้าผ่าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมให้ดีมากเลย ตรงนี้เข้าเกณฑ์ เข้าเกณฑ์ผมสองอย่างแล้ว ก็คือ อาร์ โอ อี กับกำไรสุทธิเนี่ย ผมเข้าเกณฑ์แน่นอน ก็คือไม่ต้องดูเลยอันอันบนเนี่ยต่อให้เขามีรายได้ห้าร้อยล้าน แต่เขากำไรอัตรากำไรสุทธินะกำไรสุทธิก็คือ กำไรกำไรที่หักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นออกไปหมดแล้ว เหลือแต่กำไรล้วนๆเลย กี่เปอร์เซ็นต์ สมมติว่า สามพัน ล้านกำไร สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือกำไรพันล้านนั่นเอง เนาะอันนี้คือเทียบกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ตีเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน ล้านก็คือ พันล้านนะครับ หน่วยเป็นล้านบาทเนาะ ถ้าใครไม่เคยอ่านงบการเงินเนาะ หน่วยเป็นล้านบาท แล้วก็มาดูนะครับที่ ตัว ราคานะครับ ปีที่แล้วจะอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า พี อี ประมาณ สิบเอ็ด เท่านะครับ พี อี ก็น้อยลงทุกๆปีเนาะ ถ้าเทียบกับตัวกำไรที่เติบโตเพิ่มขึ้นนะครับ ใครที่ลงทุนมาตั้งแต่แรกคือ ยี่สิบ กว่าบาทเนี่ย ปีนี้เนี่ยกำไรแน่นอนนะครับ สามสิบ กว่าบาท ไม่มีเคยไป ยี่สิบ อีกแล้วนะครับ ผมเคยซื้อทันเร็วสุดนะครับ ผมเริ่มเล่น ตัวหุ้นเนี่ยลงทุนน่ะ ช่วงปลายปี หกสี่ ประมาณ ประมาณไม่ใช่กันปี ช่วงเกิดโควิดพอดีนะครับ ช่วงน่าจะเป็นช่วง ไตรมาสสี่นั่นแหละ ช่วงแรกๆ แล้วก็เห็น RJH ตอนนั้นก็ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ บาทนะครับ ตอนนั้น ก็ พี อี ก็ถือว่ายังไม่สูงนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยเกณฑ์ข้อที่ที่สามของผม อัตราเงินปันผลนะครับ ถ้าอัตราเงินปันผลเนี่ย มากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ผมจะ ติ๊กให้ผ่านเกณฑ์ข้อที่สามนะครับ สามข้อนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอา ตรงอื่นออกไปก่อนเนาะ ก็จะเป็นสามข้อนี้นะครับ ใครที่ยังไม่รู้จะเลือกหุ้นยังไงนะครับ ผมใช้สามเกณฑ์นี้นะครับ อาร์ โอ อี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตรากำไรสุทธิ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ตัวนี้ อาจจะยัง อันนี้อาจจะใกล้เคียงนะครับ แต่ว่า ปี หกสาม มาเนี่ย เขาก็ถ้าดูแล้วก็เฉลี่ยกันก็จะอยู่ที่ประมาณใกล้ๆ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปีนี้อาจจะกำไร อันนี้ที่เขาคาดการไว้นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็อาจจะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ย เขาเข้าเกณฑ์ แล้วเกณฑ์ข้อที่สี่ของผมเลยนะครับ ต้องมาดูที่ข้อมูลสิทธิประโยชน์ หมายความว่า เราจะดูนะครับว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมีการปันผล กี่ครั้งต่อปีนะครับ เราก็กดไปที่ เอ็กซ์ ดี นะครับ เราก็ดูจากประวัตินะครับ ปี หกสี่ มีการ เอ็กซ์ ดี ไปสามครั้งนะครับ สี่ครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้สามครั้งเนาะ สาม เห็นไหมครับ มีการจ่ายปันผล จำนวนครั้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หกสอง สองครั้ง หกหนึ่ง สองครั้ง หกศูนย์ สองครั้ง หมายความว่า บริษัทเนี่ย มีการเติบโต แล้วก็มีการจ่ายกำไรสุทธิเนี่ย เพิ่มขึ้น ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ กำไรสุทธิและกำไรสะสม หมายความว่าบริษัทเนี่ยมีกำไรสะสม มีเงิน จากปีก่อนๆที่ได้ลงทุนมา แล้วก็กำไรที่เขาเก็บไว้หมุนเวียนในบริษัท แล้วก็นำมาจ่ายปันผลเห็นไหมครับ เขาจ่ายปันผลหุ้นละหนึ่งบาทเลยนะ เยอะมากนะครับ อันนี้ถ้าถ้าปีนี้รายได้ดีอีกเนี่ยเขาอาจจะจ่าย สามถึงสี่ ครั้งก็เป็นไปได้นะครับ ที่เราจะได้สมมติว่าเนี่ยปีนี้เห็นไหม ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดสี่ หรือมี ศูนย์จุดสี่ หลายครั้งเนาะ ถ้าปีนี้เริ่มจ่ายที่ในปีหกสี่ปลายปีเนี่ยจ่ายหนึ่งบาท ปีนี้อาจจะเริ่มที่หนึ่งบาท สมมติจ่ายสี่ครั้ง เราเท่ากับเราได้ปันผลสี่บาทต่อปีนะครับ สี่บาทต่อหุ้น นะครับ พูดให้ถูกก็คือสี่บาทต่อหุ้น ถ้าคุณมีจำนวนหุ้นเยอะ คุณก็คูณเข้าไปนะครับ ว่าคุณได้ปีละเท่าไหร่ ในการลงทุนระยะยาว หรือว่า ใครที่เป็นเทคนิคอลหรือสายเก็งกำไรก็ลองพิจารณาดูกันเองนะครับ เพราะว่าตัวนั้นต้องใช้ เทคนิค การอ่านกราฟ แล้วก็วิเคราะห์ นะครับ แล้วก็ ข้อมูลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเข้ามาดูนะครับ จริงๆผมจะเลือกลงทุน ในบริษัทที่ มีผู้ถือหุ้นจำนวนผู้ถือหุ้นเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่น เกณฑ์ของผมนะ คือไม่เกิน หนึ่งหมื่น แล้วก็ รายย่อยเนี่ย ถ้าถือไม่ถึงครึ่งเนี่ย ผมจะยิ่งชอบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้าของถือเยอะ เขาจะยิ่ง ใส่ใจดูแลธุรกิจของเขา ในความเห็นส่วนตัวผมคือ ผู้บริหารเนี่ย เขาไม่มีทางทิ้งบริษัทตัวเองแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขา เป็นเจ้าของไง เขาเป็น ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เขาไม่มีทางให้ตัวเองเจ๊งแน่นอน เพราะว่านี่ นี่มันคือรายได้ของเขานะครับ ถ้าเราดูเนี่ย ผม ผมจะดูเลยนะครับว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นบ้าง อ่ะ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเผยๆเนี่ย นามสกุล ประสิทธิ์หิรัญเนี่ย ถืออยู่สักเนี่ย ห้าคนแรกแล้ว แล้ว และที่เหลือเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลอื่นๆมาถือนะครับ ก็ ดูแล้ว อันนี้ก็เป็นบริษัท อ่า ดอม ดอมดีน่าจะเป็น อ่า ต่างชาตินะครับ ไทย วี ดี อาร์ ก็เป็นต่างชาติ แล้วก็ คนนี้นะครับ ก็ อาจจะเป็นเพื่อนๆของเขานะครับ ก็เป็นไปได้ ซึ่ง เราดูเนี่ย เจ้าของถือเนี่ย หลายคนนะครับ น่าจะเป็น อ่า ครอบครัวของเขา หรือว่าญาติของเขานะครับ ที่เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ อันนี้ผมจะชอบมาก เพราะว่า เขาจะดูแล ธุรกิจหรือบริษัทของเขาเนี่ย ไปในทางที่ดี ซึ่งผมมองว่าการเข้ามาดูข้อมูลเชิงลึกตรงนี้เนี่ย ก็ทำให้เรา เห็น ตัว บริษัท ไม่มากขึ้น ส่วน ตัวธุรกิจของเขาเนี่ย เราก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าเราลองเข้าไปถือหุ้น เราก็จะได้รับข่าวสารจากที่เป็นวงในหรือว่าเร็วก่อนใครเนี่ย ดีกว่าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ มากกว่านะครับ ส่วน ใครที่ยังไม่มีหุ้น RJH เนี่ย ผมก็ จะ ให้เพื่อนๆไปศึกษาหรือว่าดู หุ้นโรงพยาบาลตัวอื่นเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็ ลองใช้ วิจารณญาณในการคิด แล้วก็ ที่จะ ซื้อหุ้น นะทุกคนนะครับ เพราะว่า ความเสี่ยงมันมีเกิดขึ้นเสมอนะครับ การที่ผมบอกว่าเออหุ้นตัวนี้ดีนะ ให้เพื่อนๆไปซื้อกันได้เลย อันนี้ไม่ใช่ครับ เพราะว่า ผิดคือ สมมติผมบอกว่าซื้อได้เลย ผมผมบอกว่าซื้อวันนี้ แต่คลิปที่คุณดูเนี่ย อาจจะผ่านไปแล้วห้าเดือน หุ้นตัวนี้ขึ้นไปราคาสี่สิบบาท แล้วผม ราคาที่ผมซื้อเนี่ย ผมว่าผมซื้อเนี่ย ผมซื้อเมื่อปีหกสี่เนี่ยสามสิบสองบาท ผมซื้อถูกกว่า สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ด้วย ผมซื้อสามสิบสองบาทถ้วนเลย แล้วคุณไปซื้อสี่สิบบาท แล้วคุณบอกว่าอุ้ยคุณไม่เห็นดีเลย ขาดทุนติดดอย เพราะว่าอะไรครับ เราหุ้นเดียวตัวเดียวกัน แต่ว่า คนละช่วงเวลา คือแค่ต่างกันวันเดียวเนี่ย ราคาเนี่ยคุณอาจจะได้ถูกกว่าผม หรือว่ามากกว่าผม ดีกว่าผมก็ได้ เพราะว่า เราต้องตัดสินใจนะครับ บริษัทดี แต่ว่า คุณซื้อผิดราคา มันก็ ในระยะยาวมันอาจจะกำไร แต่ว่า คุณมีความอดทนมากแค่ไหน อ่า ต้อง อันนี้ต้องฝากเป็นข้อคิดนะครับ ส่วนวันนี้ ผมก็ลาไปก่อนนะครับ กับบริษัท RJH ก็ฝากไปด้วยครับ ฝากติดตาม คลิปของผม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ไปด้วยครับ ขอบคุณครับ